ตอนนี้คน 60 ล้านคนในประเทศไทยมารวมตัวกันอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามค่ะ สวยมากๆ
สำหรับทริปนี้นะคะวันจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะตอนนี้กระแสอเจ้ากำลังกลับมาที่นิยมกันนะคะพลาดไม่ได้เลยกับวัดชัยวัฒนารามค่ะตอนนี้กำลังเปิดราตรีนี้ที่วัดชัยวัฒนารามมาเที่ยวยามค่ำคืนกันได้เลยค่ะ
ละครเรื่องพรหมลิขิตเลยค่ะ ก็จะเป็นฉากที่พุดตานนะคะ ขี่สกูตเตอร์ผ่านประตูแห่งกาลเวลาแห่งนี้นั่นเองค่ะ เป็นฉากที่ตอนที่พุดตานขี่สกูตเตอร์ผ่านแล้วจะมีแสงสะท้อนออกมานะคะ ที่นี่ได้รับฉายาว่าเป็นประตูแห่งกาลเวลาค่ะ
แล้วก็ยังมีประตูแห่งกาลเวลานะคะที่นี่อยู่ที่วัดพระงามค่ะเป็นฉากหนึ่งในพรหมลิขิตเลยที่หลายๆคนตามกระแสกันมาที่วัดแห่งนี้จะบอกว่าสถานที่จริงคือสวยมากๆเลยนะคะแล้วเราก็ไปกันที่อีกที่หนึ่งนะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่โด่งดังในจังหวัดอยุธยาเลยก็คือวัดแม่นางปลื้มค่ะวัดแม่นางปลื้มนี่เป็นวัดที่ริซ่าได้มาถ่ายรูปที่นี่นะคะอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวตามรอยกันค่ะ และสุดท้ายนะคะมาเที่ยววัดแล้วนะคะก็จะพาทุกคนไปทานอาหารอร่อยๆมาถึงอยุธยาทั้งทีไม่ทานกุ้งเผาไม่ได้เลยนะคะก็พามาร้านที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ถึง2ปีซ้อนเลยนะคะที่นี่เป็นร้านที่อยู่ในตำนานของอยุธยาเปิดมามากกว่า50ปีเลยนะคะไปดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะวันอยู่ที่วัดพระงามค่ะ วัดพระงามนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง location สำคัญในของละครเรื่องพรหมลิขิตเลยค่ะ ก็จะเป็นฉากที่พุดตานนะคะ ขี่สกูตเตอร์ผ่านประตูแห่งกาลเวลาแห่งนี้นั่นเองค่ะ เป็นฉากที่ตอนที่พุดตานขี่สกูตเตอร์ผ่านแล้วจะมีแสงสะท้อนออกมานะคะ ที่นี่ได้รับฉายาว่าเป็นประตูแห่งกาลเวลาค่ะ ที่วัดพระงามตรงซุ้มประตูแห่งนี้นะคะ จะเป็นประตูรูปกลีบบัวค่ะ โดยจะมีต้นโพนะคะโอบล้อมประตูแห่งนี้อยู่นะคะ ด้านในก็จะมีเจดีย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในตรงนี้กันค่ะ และสำหรับด้านในนะคะก็จะมี เจดีย์แปดเหลี่ยมอยู่ทางด้านในค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงกับตรงประตูกาลเวลาตรงนี้เลยนะคะ สามารถถ่ายมองจากประตูเนี่ยมองเข้ามาก็จะเห็นองค์เจดีย์ด้านในได้เลยค่ะ สำหรับซุ้มประตูเขานะคะ มันก็จะมีในส่วนของต้นโพนะคะโอบล้อมประตูอยู่เลย ก็คือจะเห็นถึงความเก่าแก่ที่ประตูเนี่ยมีมาอย่างยาวนาน แล้วก็ทำให้รากของต้นโพค่ะ เขาก็จะไปพันในซุ้มประตูแห่งนี้นั่นเองค่ะ
ตอนนั้นที่ว่าโควิดมามันก็เริ่มเงียบมาเรื่อยๆนะคะ จ้ะแล้วก็เนี้ยก็เพิ่งมากระแสดีตอนที่ว่าอะไรนะแม่พุดตานเขามาขี่สกูตเตอร์ที่เนี่ยค่ะ กระยาสารทเนี่ยค่ะจะเป็นสูตรโบราณนะคะจะเป็นใช้น้ำตาลอ้อย
กายศาสตร์ด้วย อ๋อ ครับ
ค่ะ
โอเคครับได้
ก็เดี๋ยวเราก็คงออกจากวัดพระงามตรงนี้แล้วค่ะ ใครมาก็ได้นะคะ วัดพระงามจะอยู่นอกเกาะกรุงศรีอยุธยานะคะ ตัวสำหรับตัววัดพระงามเนี่ยจะอยู่ที่คลองสระบัวค่ะ ก็จะอยู่ไม่ไกลกับตัวเมืองอยุธยานะคะ ก็มาเที่ยวได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดแม่นางปลื้มค่ะ จะเป็นวัดที่ลิซ่าไปถ่ายรูปค่ะ
แม่ปลื้มเป็นชาวบ้านอยู่ริมน้ำชานพระนครคนเดียว วันหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรทรงพายเรือมาแต่พระองค์เดียว เวลานั้นก็ค่ำแล้ว สมเด็จพระนเรศวรจึงได้แวะมาที่กระท่อมแห่งนี้ แต่พระองค์ท่านทรงเสียงดังตามบุคลิกของนักรบชายชาตรีแม่ปลื้มได้ยินจึงกล่าวเตือนว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าเสียงดังนักเลย เวลานี้ค่ำมากแล้วเดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินท่านทรงได้ยินจะโกรธเอา พระองค์กลับตัดด้วยเสียงดังขึ้นอีกครั้งว่าข้าอยากดื่มน้ำจันทร์ข้าเปียกข้าหนาว แม่ปลื้มจึงได้กล่าวว่า ถ้าจะดื่มจริงๆ เจ้าต้องสัญญาว่าไม่ให้เรื่องนี้แพร่งพราย เดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินจะรู้เข้า พระนเรศวรท่านก็รับปาก แม่ปลื้มจึงหยิบน้ำจันทร์ให้ท่านเสวย เช้าได้เสด็จกลับเข้าวัง ต่อมาได้จัดขบวนมารับแม่ปลื้มไปเลี้ยงในวัง ด้วยความที่แม่ปลื้มเป็นคนมีเมตตา และจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ หลังจากแม่ปลื้มเสียชีวิต สมเด็จพระนเรศวรจัดงานศพให้สมเกียรติ แล้วสมเด็จพระนเรศวรจึงสร้างวัดให้แม่ปลื้มนามว่าวัดแม่นางปลื้ม พระประธานของที่นี่คือหลวงพ่อขาวซึ่งสวยงามมากๆ
แล้วก็มีตากล้องด้วย
มีตากล้องมาด้วย ตัวจริงสวยไหม สวยมากละ
ตัวสูงด้วย
สูงเลยเหรอ
มันเป็นวันศุกร์มันเป็นวันศุกร์
ป่วย อ๋อ ที่ลิซ่ามาเป็นวันศุกร์ใช่ไหม
แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็กลับจากโรงพยาบาลพฤหัสไม่ใช่เหรอ
แล้วเขาสวยไหม เขาสวยไหม ตัวจริงอะสวยมากเลยปะมาเห็นครั้งแรกก็จำได้เลยไหมว่าเป็นลิซ่า จริงเหรอ
ก็ปั่นมาเห็นกล้องก็คิดว่า
เอาไม่เขามีกล้องมาเหรอ
กล้องตั้งอย่างเงี้ยโอ้
โม้เหรอ เอาโม้จริงวะเนี่ย
ไม่โม้ถามน้องกับน้องคนบ้านหนูได้ผมปั่นจักรยาน
อ๋อ อ๋อ โอเค แล้วหนูทำอะไรอยู่ที่นี่ขายดอกไม้เหรอ
ไม่ได้ขายดอกไม้ครับ พ่อครับพี่
อ๋อทำอะไรนะ
ท้าวเวสครับ
อ๋อท้าวเวสสุวรรณโอเค
พูดโม้เลย
และนี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาประมาณบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวเราหาอะไรอร่อยอร่อยทานกันดีกว่า และร้านที่วันพาทุกคนมาตอนนี้นะคะ ชื่อร้านว่าแพกรุงเก่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกัน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ มาช่วงเที่ยงก็คนก็จะแน่นร้านแบบนี้เลยค่ะ แล้วเมื่อกี้เดินเข้ามานะคะ สวนกับคนที่เพิ่งทานอิ่มไปเขาบอกว่าที่นี่เมนูอร่อย แล้วก็ยังมีเมนูใหม่ๆที่น่าลองหลากหลายเมนูเลยค่ะ และที่นี่นะคะจะอยู่ติดบรรยากาศริมน้ำแต่เนื่องจากว่าตรงฝั่งโซนริมน้ำเนี่ยเขากำลังปิดปรับปรุงพื้นที่อยู่ แต่ว่านั่งตรงนี้ก็ยังได้บรรยากาศริมแม่น้ำป่าสักเลยนะคะ
กุ้งแม่น้ำ
เนื้อแกงเขียวหวานเขาหอมมากเลยใครชอบทานแกงเขียวหวานน่ะแนะนำให้สั่งร้านนี้เลยค่ะ เนื้อแน่นมาก เนื้อกุ้งเขาแน่นแน่นดีค่ะ คนในร้านเขาเยอะมากๆจริงๆ ขนาดตอนนี้มันมาบ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ คนยังเข้าออกอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ผิดหวังที่มากินข้าวที่ร้านนี้นะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยที่ร้านแพกรุงเก่าค่ะ ทุกคนเป็นร้านในตำนานเปิดมามากกว่า 50 ปีได้รับรางวัลมิชลินนะคะ ก็มากันได้เลยค่ะที่ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้วันก็มาที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ โดยที่วัดชัยวัฒนารามอะค่ะเขากำลังมีเทศกาลเหมือนแบบเปิดไฟในช่วงกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์จนถึงเดือนธันวาคมค่ะ สามารถเข้าชมวัดชัยในช่วงกลางคืนได้ เดี๋ยวเขาจะมีการเปิดไฟตอนนี้วันมาเวลาประมาณ5 โมงกว่าๆค่ะ ก็วันกะว่าเดี๋ยวจะเดินเล่นจนถึงยามค่ำคืนเลยแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศไฟตอนกลางคืนของที่วัดชัยวัฒนารามมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มันจะมีเนื่องจากวัดชัยวัฒนารามมาเขาอยู่ริมแม่น้ำเลยนะคะ ก็เลยจะทำให้มี กิจกรรมคือล่องเรือชมวัดชัยวัฒนารามค่ะนี่ก็จะมี คนที่เขาเหมาเรืออย่างเงี้ยค่ะ มาเที่ยวชมวัดชัยกันนะคะ ตอนนี้คน 60 ล้านคนในประเทศไทยมารวมตัวกันอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามค่ะ สวยมากๆ
วัดชัยวัฒนารามนะคะ เขาได้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2173 โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนพื้นที่ที่บ้านเดิมของพระองค์เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชมารดา วัดเนี้ยสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือนครละแวก โดยจำลองแบบมาจากการสร้างปราสาทนครวัด สำหรับวัดชัยวัฒนารามนะคะ ก็จะเป็นวัดหลวงที่บำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์สืบต่อกันมา จึงทำให้วัดชัยวัฒนารามเนี่ยได้รับการปฏิสังขรณ์สืบต่อกันมาทุกรัชสมัย เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงศพพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคตก็ถวายพระเพลิงที่วัดแห่งนี้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะเสียกรุงพ.ศ. 2310 วัดชัยวัฒนารามถูกแบ่งให้เป็นค่ายตั้งรับศึก หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2 วัดชัยวัฒนารามได้ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างเรื่อยมา บางครั้งก็มีผู้ร้ายลักลอบเข้ามาขุดหาสมบัติ
ทุกคนเป็นไงบ้างคะบรรยากาศแสงสีของวัดชัยวัฒนารามค่ะ จะเห็นว่าหลาย ๆ คนเขาจะแต่งชุดไทยมาเที่ยวกันที่นี่นะคะสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะคะ สามารถมาเที่ยวกันได้จนถึงสิ้นปีเลยค่ะ ตอนนี้ที่วัดชัยวัฒนารามเนี่ยเขากำลังมีงานเทศกาลแสงสีกันนะคะ แล้วก็สามารถเปิดให้เราอะมาเที่ยวเข้าชมได้ตั้งแต่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ทุกวันจนถึงสิ้นปีเลย แล้วก็จะเริ่มเปิดไฟเนี่ยตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาจะมีค่าเข้าชมคนไทยคนละ 10 บาทค่ะ สามารถซื้อตั๋วได้จนถึง 3 ทุ่มนะคะ ก็อยากมาเก็บบรรยากาศสวยๆแบบนี้กัน ตอนนี้ละครเรื่องพรหมลิขิตกำลังได้รับความนิยมกระแสเที่ยววัดก็กำลังมาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้จะสังเกตหลายๆคนนะคะ จะแต่งตัวชุดไทยมาถ่ายรูปกันนะคะ ไม่ต้องเตรียมมาจากบ้านก็ได้นะคะ ทางด้านหน้าวัดชัยค่ะ เขาก็จะมีในส่วนของร้านเช่าชุดไทยเนี่ยไว้คอยบริการเลย แต่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้วันถึงไม่ได้ใส่ชุดไทยกับเขา เพราะว่า ตอนนี้วันถ้าเข้าไปติดต่อแล้วก็คือคิวชุดไทยเขาคิวการแต่งตัวของเขาค่อนข้างที่จะยาวนาน แล้วก็จะรอค่อนข้างหลาย ๆ ชั่วโมงเลยวันก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยววันนี้วันเป็นพุทธาละกันมาเที่ยวที่วัดนะคะ ใส่เอี้ยมแบบนี้มาเป็นพุทธามาเที่ยวที่วัดชัยวัฒนารามแห่งนี้ แล้วก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศไปฝากทุกคนกันค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะ วันก็ได้มีโอกาสมาเที่ยววัดชัยวัฒนารามในยามค่ำคืน ตอนนี้ทางวัดชัยวัฒนารามเขาได้มีจัดงานราตรีนี้ที่วัดชัยวัฒนาราม เขาจะมีการเปิดแสงสีนะคะ ในยามค่ำคืนเนี่ยตลอดจนถึงสิ้นปี 2566 นี้เลย แต่งานเนี้ยเขาจะมีจัดขึ้นเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ และเรานะคะจะสามารถเข้าชมแสงสีได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาค่ะ และจะมีค่าเข้าชมสำหรับคนไทยเนี่ยอยู่ที่คนละ 10 บาทนะคะ และสามารถซื้อบัตรได้จนถึงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้บรรยากาศความเป็นไทยมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าอารมณ์เหมือนวันหลุดมาอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะว่าผู้คนเขาก็จะแต่งชุดไทยมาเดินเที่ยวกันค่ะ แล้วก็จะมีเพลงขับเสภาอะไรแบบนี้ค่ะ มาบรรเลงในยามค่ำคืนให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ มันก็ได้เอกลักษณ์ความเป็นไทยมากๆเลย และที่นี่ยังอยู่ติดกับริมแม่น้ำด้วยนะคะ จะได้บรรยากาศเหมือนว่าชมวัดแล้วก็บรรยากาศติดริมแม่น้ำเลยค่ะ สำหรับเมื่อคืนนะคะ หลังจากที่เรากลับมาจากวัดชัยวัฒนารามเนี่ยวันก็มาพักที่โรงแรมที่นี่ค่ะ วันมาพักที่โรงแรมมาอยู่อยุธยาค่ะ โรงแรมนี้นะคะเขาก็เป็นจะเป็นโรงแรมเปิดใหม่ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับห้างเซ็นทรัลเลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ห้องพักก็ค่อนข้างที่จะดีเลย วันเข้าพักอะค่ะในห้อง standard ของเขาว่าอยู่ที่ราคา 1,090 บาทในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยเขาจะอยู่ที่ราคา 990 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าใครหาโรงแรมในอยุธยา ราคาไม่แพงมากก็มาที่นี่ก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยววันออกจากโรงแรมแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันจะไปหาข้าวทานกันค่ะ เดี๋ยววันจะพาไปทานร้านข้าวอร่อยๆอีกหนึ่งร้านที่วันทานเป็นประจำเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้วันก็มาถึงแล้วนะคะ แล้ววันนี้วันก็อยู่ที่ร้าน บ้านต้นไทรค่ะสำหรับที่บ้านต้นไทรเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ ก็แล้วก็แต่ก็มีเมนูกับข้าวอะไรด้วยแต่ร้านนี้จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดในอยุธยา เป็นร้านที่มันกินประจำมากๆแล้วล่ะอาจจะไม่ใช่ร้านแบบ ที่คนรู้จักมากมาย แต่มันก็ไม่รู้ว่ากระแสตอนนี้คือร้านเนี้ยเป็นคนที่รู้จักมากหรือยังแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนอยุธยาเพราะบ้านพ่อแม่เราอยู่ที่นี่นะคะ เราก็เลยอยากจะมาแนะนำร้านนี้ค่ะ บ้านต้นไทรไปดูเมนูด้านในกัน หมูชิ้นคือที่เนี่ยเขาจะให้เหมือน ความแบบเยอะความเยอะของเมนูเขาจะให้แบบเมนูที่ค่อนข้างเยอะทานอิ่มแล้วก็ ใช้ได้เลยจะบอกว่าแบบรสชาติเมนูเขาที่นี่คือแบบ ร้านเป็นร้านอาหารตามสั่งที่อร่อยอีกหนึ่งร้านในอยุธยา มาหากาแฟมาหาขนมหวานอร่อยๆกันนะคะวันนี้วันมากันที่ร้านปางวิวค่ะ ก็สำหรับที่ร้านปางวิวนะคะเขาก็จะมีมุม signature มุมไฮไลท์ของเขาเลยก็คือสามารถนั่งทานกาแฟนั่งกินขนมหวานต่างๆดูกับวิวพระปรางวิวต่างๆของวัดราชบูรณะได้เลยนะคะเพราะว่าเขาอยู่ตรงข้ามมากเลยซึ่งมันเป็นมุมมองที่สวยมากๆเมื่อมาอยุธยาแล้วจะหาร้านคาเฟ่สักหนึ่งร้านที่สามารถนั่งชมวิวได้เนี่ยร้านนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูบิงซูชาไทยค่ะ ก็จะเป็นชาไทยไข่เค็มนะคะก็เป็นเหมือนแบบซอสไข่เค็มมาจริงๆที่นี่เมนูบิงซูก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เขาแนะนำเลยแต่จริงๆมีหลากหลายมากเลยนะคะแต่วันแบบทานกันแค่2คนไงก็เลยเลือกไซส์เล็กมาทาน น่ากิน ท็อปปิ้ง โอเค ค่ะตอนนี้นะคะวันก็มาอยู่หน้าโรงพยาบาลอยุธยาค่ะที่เลือกมาที่หน้าโรงพยาบาลอยุธยาเนี่ยเพราะว่าตรงนี้นะคะเขาจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งซื้อของฝากอย่างโรตีสายไหมค่ะสำหรับโรตีสายไหมที่หน้าอยุธยานะคะก็จะมีขายที่แบบเยอะมากๆเลยตลอดเส้นหน้าโรงพยาบาลเนี่ยก็จะ หลักๆเลยก็จะเป็นโรตีสายไหมค่ะเดี๋ยววันจะเดินจะถึงแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูโรตีสายไหมตรงนั้นกัน อืมหอมมาก ก็จริงๆคือตลอดทางอะก็จะมี ยาวไปตลอดเลย ชุดเท่าไหร่อะคะ
มี30 50
เอาชุดเล็กชุดหนึ่งเพิ่มแป้งหนึ่งอะค่ะ อืม ค่ะ นี่ค่ะ อืม นี่ร้านที่วันมาซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเราก็ได้โรตีมาแล้วหนึ่งชุดโอ้โห มีโรตีสายไหมเป็นแถวๆเลย อันนี้
นี่ค่ะก็พาทุกคนมาเที่ยว 2 วัน 1 คืนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ทั้งกินเที่ยวแล้วก็ของฝากอย่างสายไหมนี่ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ยังไงทุกคนเห็นคลิปกันแล้วก็ตามมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ แต่ละที่ที่วันพาไปนี่รับรองว่าทั้งสวยทั้งเด็ดอาหารก็อร่อยที่พักก็ดีค่ะ ก็มาเที่ยวกันได้เลยนะคะ อยุธยาค่ะ